เมนูแนะนำวันนี้นะคะ ก็คือยำเพกาใส่เนื้อย่างนะคะยำเพกาใส่เนื้อย่างอร่อยนะคะ ทุกคน อันดับแรกเราก็เอาเพกามาเผาก่อนนะคะ ทุกคนเผาเพกาเสร็จ เผาแล้วเราก็เอาใบตองมารองไว้ เดี๋ยวจะมีภาพให้เห็นนะคะ เอาใบตองมารองไว้แล้วเอาเพกาวางลงไป แล้วก็ ปิดคือห่อเพกาไว้ ห่อเพกาไว้เดี๋ยวถ้ามันเย็นแล้วเปลือกเพกาก็จะลอกออกนะคะ ทุกคนลอกออกเราก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ครูพัฒน์จะล้างก่อนเพราะว่า มันขมขมมากเกินไปนะคะ พอเรา เผาเพกาเราล้างเราก็ย่างเนื้อนะคะ ทุกคนย่างเนื้อให้พอสุกอย่าไม่ต้องทำให้แห้ง ถ้าแห้งมันจะไม่หวานไม่อร่อยนะคะ ย่างให้พอสุกก็พอดีนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาเพกามาหั่นนะคะ หั่นบางๆนะคะ หั่นบางๆ หั่นเสร็จเราก็เอาแช่กับน้ำอุ่นไว้นะคะ แช่กับน้ำอุ่น แล้วก็ปั้นเพกาให้แห้งนะคะ ปั้นเพกาให้น้ำให้แห้งก่อน เพราะว่าความขมมันจะลดลงนะคะ เครื่องปรุงก็คือมะเขือนะคะมะเขือขื่นนี่แหละ หั่นฝอยๆนะคะ ล้างด้วยน้ำเกลือเนาะ แล้วก็มีมะนาว มีใบสะระแหน่ผักไผ่ แล้วก็มีหัวหอมตะไคร้นะคะ ตรงนี้ก็มะแข่นนะคะ มะแข่นกับกระเทียม ตรงนี้เนื้อย่างนะคะ ตะไคร้กับหัวหอมหั่นรวมกันนะคะ เดี๋ยวเราก็มาผสมกันนะคะ ทุกคน ผสมกันคือคนให้เข้ากันนั่นแหละ แต่อาหารเหนือจะไม่ใส่ข้าวคั่วเนาะ ตรงนี้เราจะใส่มะนาวไปด้วย บีบมะนาวใส่นะคะ ตรงนี้คือเอาแช่น้ำอุ่นไว้นะคะ แช่เสร็จครูพัฒน์ก็จะปั้นเอาน้ำออก ตอนนี้เราก็ถึงเวลาขั้นตอนปรุงนะคะ พริกผงนะคะพริกผงที่เรา เตรียมไว้นะคะ แล้วก็มีกระเทียมกับมีหัวหอมกับตะไคร้นะคะ หั่นฝอยๆ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็มีมะแขวนกับกระเทียมนะ กระเทียมก็จะไม่หั่นฝอยนะกระเทียมจะใช้โคกโขกเอา เพราะว่ามันจะได้ละเอียด คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ทุกคน คนให้เข้ากันเสร็จเราก็จะเอาเพกาใส่ลงไปนะคะ ทุกคน ใส่เพกาลงไปแล้วก็คนให้ละเอียดอีก คนให้จนเข้ากันนะให้เนื้อเพกากับตะไคร้เข้ากันแล้วให้มันนิ่มจนได้นั่นแหละนะคะ ให้มันนิ่มนะคะ เอาละเพกาใส่ลงไปนะคะ ทุกคน ใส่แล้วก็คนเพกาให้นิ่ม เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสด้วยมะนาว นะคะ มะนาวนี่คือหลักๆเลยมะนาวแล้วก็เอาผักไผ่กับสะระแหน่ใส่ลงไปด้วย แต่งหน้าให้สวยงามแค่นั้นเองค่ะ อร่อย ผักที่เราจะเอามาจิ้มนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน คนให้จนนิ่มนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่านิ่มแล้ว เวลา อาหารเวลาไปเจอพริกเกลืออะไรมันจะนิ่มเองนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวมันจะไม่นิ่ม นี่ก็เนื้อนะคะ เนื้อย่างหั่นบางๆนะคะ ทุกคนหั่นบางๆ ถ้าหั่นหนามันจะไม่เข้ากับผัก มันเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย แต่ไม่แน่บางคนเขาก็ชอบหนาๆเนาะ แต่ครูพัฒน์ไม่เอาหนาไม่เอาหนาเอาบางๆนี่แหละ นี่ก็มะเขือนะคะมะเขือคืนที่เราล้างด้วยเกลือนะแช่เกลือล้างนะคะ เอาไปใส่รวมด้วย ก็คือยำเพกาสมบูรณ์แบบนะคะทุกคน ยำเพกาอร่อยนะคะ เดี๋ยวบีบน้ำมะนาวราดนิดนึง ให้พอมีรสเปรี้ยวของมะนาวนิดนึง อย่าให้เปรี้ยวเยอะ เปรี้ยวเยอะมันก็ไม่อร่อยนะคะ ก็แล้วแต่ชอบก็แล้วกันนะคะ เครื่องปรุงตรงนี้ไม่ได้ใส่อะไรเยอะ คือปรุงด้วยน้ำปลาแล้วก็ชูรสแค่นั้นเองนะคะ คนนานๆแล้วมันจะนิ่มเอง คนนานๆแล้วมันจะนิ่ม เพราะว่าไปถูกเกลือ พริกเกลือเครื่องปรุงทุกอย่างแล้ว อาหารก็จะนิ่มเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็เอาเนื้อเขาใส่ลงไปนะคะ ใส่ผงชูรสเนาะ เนื้อใส่แล้ว ใส่ผงชูรสแล้วก็น้ำปลา ก็คือเสร็จแล้วก็บีบมะนาวราดนิดหนึ่งแค่นั้นเอง ปรุงรสด้วยน้ำปลามะนาว ชูรสแค่นั้นเองนะคะทุกคน กับผักที่จะต้องใส่ก็คือผักไผ่กับสะระแหน่สองอย่าง เราจะไม่ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ ตรงนี้ไม่ใส่นะคะ เพราะว่าสะระแหน่ทำให้ความหอมของยำกับผักไผ่จะมีความหอมของยำอีกรสชาติหนึ่งนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ น่าทานไหม อร่อยไหมทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเจออาหารดีๆ ทำอาหารอร่อยๆ ก็จะเอามาทำให้ทุกคนได้เจอได้เห็นอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ